สวัสดีค่ะสวัสดีสาวๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเห็นสีปากออยไหมคือแบบเข้ากับลุคตรุษจีนมากๆนะคะ และตอนนี้นะคะออยจะมาแนะนำลิปเนื้อ matte นะคะ ที่สาวๆไม่ควรพลาดเลยนะคะ นี่เลยเป็น Party Queen นะคะ จะบอกว่าลิปของเขามีทั้งหมด สิบ เฉดสีนะ และที่สำคัญเป็นลิปที่นำเข้าด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้นะคะที่ขายดีก็คือเบอร์ ห้าสองสอง กับ ห้าสองห้า นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองทากันเลยค่ะ
สำหรับสาวๆนะคะที่ชอบโทนสีส้มนะคะ แต่งหน้าโทนส้มนะคะ เหมาะกับสีนี้มากๆเลยนะคะ เนื้อสีของเขานะคะจะเป็นโทนออกส้มๆนะคะ ให้ทำให้ดูเป็นผิวออกดูแบบไฮนิดนึงนะคะ เบอร์นี้นะคะจะเป็นเบอร์ ห้าสองศูนย์ นั่นเองสีแดงส้มนะคะ สีนี้จะทำให้เรานะคะมีเสน่ห์มากขึ้นนะคะ แล้วก็ดึงดูดมากขึ้น เบอร์นี้นะคะจะเป็นเบอร์ ห้าสองหนึ่ง นั่นเองสีนี้นะคะจะเป็นโทนสีชมพูอ่อนๆนะคะ ใครสายหวานนะคะ หรือใครที่ไม่ชอบ Lipstick นะคะ ที่แรงเกินไปสีนี้เหมาะมากๆนะคะ เบอร์ ห้าสองสอง นั่นเองสีนี้นะคะจะเป็นสีแดงออกอมชมพูนะคะ จะทำให้ผิวหน้าเราดูกระจ่างใสมากขึ้นนะคะ เบอร์นี้นะคะจะเป็นเบอร์ ห้าสองสาม นั่นเอง ต้องบอกเลยนะว่าสีสวยมากๆสีนี้นะคะจะเป็นสีชมพูนะคะ ที่ผสมแดงนิดนึงนะคะ จะไม่ดูแรงเกินไปนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบอร์ ห้าสองสี่ นั่นเองตัวนี้นะคะจะเป็นสีส้มนะคะ ออกอิฐนะคะ แต่ว่าไม่มากนะคะ เหมาะสำหรับสาวนะคะที่ชอบนะคะ แต่งโทนสีส้มนะคะ แล้วก็มีความชมพูนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบอร์ ห้าสองห้า นะคะสีนี้นะคะจะเป็นสีแดงผสมชมพูแล้วก็ส้มนะคะ จะทำให้เป็นสาวที่ดูมั่นใจนะคะ แล้วก็เป็นสาวที่เท่ด้วยนะคะ เบอร์นี้นะคะจะเป็นเบอร์ ห้าสองหก นะคะ สีแบบว่าคือสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบสีแดงนะคะ แดงแบบว่าแดงจ๋าเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสีนี้คือตอบโจทย์มากๆเลยนะคะ ชายนี้ต้องหันมามองแน่นอนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นเบอร์ห้าสองเจ็ดนะคะ แล้วสีนี้นะคะจะเหมาะกับสาวที่เปรี้ยวนะคะ แล้วก็สาวที่ค่อนข้างที่ชอบท่องราตรีนะคะ แนะนำเลยนะคะ เบอร์ห้าสองแปดนะคะ สำหรับสาวๆนะ ใครที่ชอบสีแดงสะสมนะคะ สีนี้คือต้องสะสมเลย จะบอกว่าสีนี้คือแบบสีค่อนข้างที่จะแบบแดงสดมากๆเลยนะคะ เบอร์นี้นะคะจะเป็นเบอร์ห้าสองเก้านั่นเอง
ก็เป็นยังไงบ้างคะกับสิบเฉดสีนะคะ อยากบอกว่าสีแต่ละสีคือแซ่บมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับสาวๆนะคะ ก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ Party Queen นะคะ สีที่ออยทาอยู่ตอนนี้ก็คือเบอร์ห้าสองเก้านะคะ เบอร์สุดท้ายนะคะ สีแซ่บมากๆเลยนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ